สวัสดีครับวันนี้อยู่กับพี่เอกแล้วก็ถ่ายมาเล่นเกม Free Fire ในโหมด max จัดอันดับนะครับนี่ผมเลเวลสามแล้วใน max จัดอันดับ นี่ก็คือ max จัดอันดับนะครับ
ล้มแล้ว
อือหือโคตรสวยเลย โอ้โหมีเสือด้วยนี่เสือที่เราคุ้นเคยกันว้า นี่คือ max จัดอันดับนะครับ นี่คือสัตว์เลี้ยงของผมชื่อว่าน้อน อ่ะน้อนตีลังกาโชว์อ่ะเลียมือเนี่ย เออเป็นอะไรที่โดดมากๆเลยครับนะ
เอ้า
วันนี้ ผมจะมาโทรหาแม่กันนะครับ อู้ สวยมาก
เอ้า
นึกว่า Free Fire เวอร์ชัน
หล่น
สองจุดศูนย์
ทำไมหล่นบ่อยจังเหรอ
Free Fire เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ตอนนี้ หอ หอ ตอนนี้โรงงานก็ได้เปลี่ยนไปแล้วนี่ เดี๋ยวเราจะไปหอนาฬิกากันไหม ไปตรงนี้ดีกว่าปะ นำเสียงอะไรวะเนี่ย ว้าวนี่มันท่ออะไรวะเนี่ย มันคือท่ออะไรครับเนี่ย อุ้ยกระโดด ว้าวิ่งหนีมีคนมา ได้ยินเสียงเท้า หรือเปล่า มีอันนี้อยู่มีเคียวอยู่ โอ้ my god เจอเต็มเต็มเลย โอ้เจอเต็มเต็มเลยโอ้เจอเต็มเต็มเลยโอ้ my god oh my god อย่ามานะ เดิน เดินใจเย็นใจเย็น เดินอย่างใจเย็นเดินอย่างใจเย็น อือหือแล้วดู เป็นที่ที่มีคนเยอะที่สุดด้วยนะ ที่มันมีคนด้วยอ่ะก็คือมันจะมาทำไมมัน คน ถ้ามันเห็นเราดิเขากับตาย นะเขากับตายเลย มันตามไปเว้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเค โอเคตอนนี้มันกำลัง ไม่มีไปสักทีวะเนี่ยมันช้า อือหือ โอ้ จะเป็นยังไงเนี่ย เราต้องรอให้มันไปอะ เฮ้ยเอาหายไปแล้ว เอาเห็น มันไม่ไปสักที ไม่ไป มันไม่ไปสักที มันจะไม่ไปใช่ไหม โอเคเสียงไปแล้วกันเสียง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  โอเค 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 เสียงก่อน เสียงไปก่อนแล้วกัน ไม่สนใจ ไม่สนใจแห้วอะไรเลยครับ อุ้ย บูมันเต็มมันเต็มโอเคโอเคมีกระสุนลูกศรแล้วกระสุนลูกศรกระสุน กระสุน กระสุน มันมือมันเอาไอ้หัวตั้ง เอ้าไม่ทำอะไรเหรอ เหรอเพื่อน ไม่ทำอะไรเราใช่ไหม เออขอเราขอโทษนะเพื่อนขออุปกรณ์ เออ โอเคตอนนี้เราก็ได้มาแล้ว มันมาเร็ว เอ้ยมันไม่ อ้าวไก่ มันอึดอัดมันช้าไอ้ตูด มันช้า วิ่งหนีเลยไหมเดี๋ยวก่อนขอเก็บอันนี้แล้วก็ไปแล้ว โอ้มีดับโอ้มันมา มันมาแล้ว เห็น เห็นต่อหน้าต่อตา ที่ไม่เพียงพอละตอนนี้พื้นที่ไม่เพียงพอนะทุกคนแล้วก็มาอัดใหม่แล้ว โอเคต่อมา โอเคตอนนี้เราหนีออกมาแล้ว แล้วคือแบบ มีศัตรูเยอะมากอะแล้ว มันมามันตามมาไอ้ตา เดี๋ยวจะอยากกรีดร้องจริงๆเลย รออะไรอยู่รออะไร รออะไรวิ่งหนีดีครับวิ่งหนีดีครับวิ่งหนีดีครับ วิ่งหนีเลย ผมไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่ พระเจ้า คือทางตัน ทางตัน ต้องกลับไปทางเดิมโอ้โห แล้วมันมีคนด้วยมันจะทำร้ายเราโอ้โห ทรมาน ทรมานจิตใจจิตใจเหลือเกินวัวดิไอ้ยี่ อือหือ frame rate ตกแล้วเนี่ย ว้าว เออ ไปเลย ไปเลย ไปเลยไปเลยโอ้โอ้โอ้ โอ้ frame rate ตกเลยอะ frame rate ตกเยอะมาก มันเกิดอะไรขึ้น ทำไม frame rate ตกขนาดนี้ ทำไม frame rate มันตกขนาดนี้อู้เจออันนี้เก็บก่อน เอาไปแลกได้นะทุกคน เอ๊ะรอบนี้นานอะ เอ๊ะเดี๋ยวเราเอาตัวรอดได้ อัดไปกี่นาทีแล้วเนี่ยอยากรู้ โอเคอัดไปหนึ่ง อัดไปหนึ่งนาทีละหนึ่งนาทีขึ้นแล้วอันนี้สองนาที เอาดิฟดิฟเอาดิฟดิฟเอาใจเย็น ใจเย็นมันดิฟมามันหนีมันช้า เอาเฮ้ยไม่มีทางเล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 ย อืม โอเคก็ได้วะ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลย วิ่งไปเลย อู้อ้าว วิ่งหนี วิ่ง โอเคมันยิงกันอยู่แล้วก็ชนมันเลยคุณมันเอ้ยไม่โดน มันไม่ได้ frame rate มันตกมันช้า มันช้า ใจเย็นเย็น frame rate มันตก แล้วก็วนอยู่อย่างเงี้ย เอาก็วนอยู่อย่างเงี้ยอ่ะเอาก็ไป มัน frame rate มันตกมันช้า อืม พักก่อนได้ไหม ไม่มีทีท่าว่าจะพักเลย ไม่มีทีท่าเลย อืม เออขับรถอย่างเงี้ย เอาไปหาของไหม เอาดิ โอเคเดี๋ยวเราก็จะไปอยู่บ้านนี้ โอเคโอเคโอเค ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ไปไปไป ไปไปไป ฉีดสเปรย์เอาไว้ด้วยเป็นฐานเรา โอเคเดี๋ยวเราก็จะ มันเป็นที่เลเวล ก็จะรู้ไปก่อน มีคน มีเสียงคนเดิน มีเสียงคนเดินมีเสียงคนเดินเอ้ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลย เฮ้ยไม่ตายอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยทำไมเราใส่กระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย อู้กระเป๋าเราไม่ดีเลย ไม่ได้แล้วต้องไปเอา airdrop แล้วอะ airdrop ฉันขอแกหน่อย มันไม่มีทางเลือกแล้วขอเสี่ยงแล้วกันเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยงเร็ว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  เอาเร็วเร็วเร็วดิเอานี่อันนี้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 โอเคเอาเอาธนูไปด้วยเอาธนูไปด้วยเออเออไปเลยไปเลยไปเลย เฮ้ยทำไมมันเป็นอย่างนี้ ทำไมมันเป็นอย่างนี้ <coughs> โอ้ยเจ็บคอ เสลดติดแล้ว เดี๋ยวปุ๊บ ดิฟด้วยด้วย ดิฟได้ด้วย โคตรเท่ เฮ้อะ เฮ้ยมันมาอะไร อีกแล้วอ่ะ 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 อีกแล้วอีก อืม ไม่สำเร็จอีกละ เอ้ย พวกมันมัน เอ้ยเดี๋ยวเราเอามาเป็นเพื่อนดีกว่า ฮัลโหลเพื่อน เราคือเพื่อน เราคือเพื่อน เราเพื่อนโอ้โหมันไม่ได้แล้ว เราคือเพื่อนนะ อย่าพึ่ง อืมเอ้ยเฮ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 ้ย เอ้ยมันช้า มันโอ้ โห ฆ่าคนตาย
ของมาม่ามั้งลูก
เฮ้ย ตะกี้เราชนคนตาย เดี๋ยวไปอยู่ในวงก่อนไม่ได้แล้วอะ ไปแล้วมันอาจจะไม่ได้แล้วมันบีบตัวลงอะ ถ้าใช่ใช่มันจะบีบตัวลงอะเดี๋ยวเราไปเอา airdrop โอ้ยฝาแฝดเลย เฮ้ยมันจะระเบิดใส่เราไหมเนี่ย dead zone เนี่ยโอ้ย อุ้ย ตายเลย โอ้แม่เจ้า ตายเลย อย่าพึ่งนะมาอย่าพึ่งมานะ เอ้ยเอาจะเปลี่ยนปืนทำไมอะ โอเคไปเลยไปเลย ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย ขึ้นไปเลย โหตะกี้ชนคนแบบเจ็บบาดเจ็บสาหัสจนตายอ่ะ อือหือเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดเอ้ยเข้าไปหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเลยอ่ะ เออมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว มันมาอีกเลยเอ้ยอย่าอย่าดิอย่าดิโอ้ยอย่าดิอย่าดิอย่าดิ อย่าดิอย่าดิ เฮ้ยมันไม่ได้อ่ะ เออ เออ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 เฮ้ยตะกี้ตะกี้คือยิงแบบ แค่จะหัวแตกแล้วน่ะ ไปหลบในบ้าน ไปหลบในบ้านไปหลบไปหลบไปหลบอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย อุ้ย เสียว สันหลังวาบ สันหลังวาบ เฮ้ยเราไปแอบในนี้ดีกว่า
อืมลงมา
น่าจะดี โอ้โหชัดเลยชัดเลยเอาไอ้บอกกันเรื่องบันดีอะโบ มีใครอยู่ไหม กลัว อืมสุดท้ายมันก็ยิงกันตาย เป็นบ้าปะเนี่ย เฮ้ยมันอยู่ไหนอะ มันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มีระเบิดแสง เอาระเบิดแสงปาใส่มันเลย มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยตอนนี้โหลกเอง เฮ้ย เฮ้ยจะชนะแล้วนะ มันเข้ามา มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มันเข้ามาน่ากลัว Oh my god มันมาไหม เอาไปเลย เออ ระเบิดแสงไปดีวะ มันมาหรือยัง
เดี๋ยวอาบน้ำเหม็นตัว
มันมาหรือยัง
ไม่ไหวแล้วนั่นน่ะ
มันมาหรือยัง เฮ้ย เหลือสี่คนเอง แอบตรงนี้แอบตรงนี้ ตรงนี้แอบตรงนี้เอ้ย เฮ้ยมันจะบีบวงเหรอ เดี๋ยววางแผนก่อน เฮ้ยมันมีคนจะลงไปวะเนี่ย เออยิงมันก่อนยิงมันก่อน ยิงมันก่อนเลย ลงลงมาแล้วลงมาแล้ว ไปหลบอยู่ในบ้าน ก่อน โอ้ยมันเป็นบ้าไปแล้วเอ้ย ไอ้วอเยอะปะ ขอหน่อยแล้วกันนะขอหน่อยแล้วกันนะ ขอนะ ไปเลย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 เข้าบ้าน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 บ้านบ้านบ้านเข้าบ้าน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 เข้าบ้าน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 คราวนี้ไม่ต้องห่วงเลย ไอวอเยอะ ของเยอะ เดี๋ยวแป๊บนึง มันอยู่ไหนอะ เฮ้ยเหลือสามคนเอง เฮ้ย เอ้ยใครจะชนะ ผมไม่ชนะก็ได้นะ อืมเรียบร้อย โอเคเราอยู่ในวงใช่ไหมตอนเนี้ย เราอยู่ในวงแล้ว มันเหลืออีก มันเหลือ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่ง อันนี้ดิปืนแรงด้วย ไม่ต้องใช้สโคป ไอ้ปืนเนี้ยเข้าเยอะ แรง เฮ้ยมันเหลือแค่บอกเดียวเอง เหลือแค่วงเดียวเอง ไปดีกว่าไปดีกว่าลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลยลงไปเลย ลงไปเลย โอ้โหโอ้ทันเลยโอ้ดิ
หายไปไหน
หลบอยู่ในบ้านไหนดี ตอนนี้มันกำลังยิงไอ้คนนั้น เฮ้ยไปดึงไปดึง ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ไปเลยไปเลย โอเค เดี๋ยวเข้ามาได้ยินว่าบ้านกูคนคนโอ้โหจะจะบ้าไหม ไม่ได้แล้วอะ ไปเลย ขับรถวิ่ง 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 มันไม่รู้วะ มันรู้แล้ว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  เออไอ้บอกกัน โอ้ย ไม่เลิก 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 โอ้โห อะไรกันเนี่ย โดนระเบิดตาย แต่ชนะอยู่แล้วไปโดนระเบิดไหม โอ้ย เออ เหนื่อยวะ เออ เหนื่อย บอกเลย เหนื่อย เหนื่อยนะครับ